ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู ร้าน ขาย มีทุกอย่างอะค่ะอาหาร นี่ค่ะจะมีทุกวันนะคะตั้งแต่เช้าเลยมาแต่เช้าเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะตั้งแต่ อังคารถึงอาทิตย์เลยค่ะนี่มีเยอะเลยค่ะกับข้าว นี่ค่ะ มีหน่อไม้ มีผัดหมี่ค่ะผัดหมี่ เผือกต้ม มีไข่ต้ม มีแหนมหมูขนมจีนมีหมดเลยค่ะร้านนี้ นี่ค่ะ มีทุกอย่างเลยค่ะนี่ อยู่หน้าไปรษณีย์ทองหล่อนะคะ นี่ มีเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆถ้าใครผ่านมาทางนี้นะคะ แวะมาซื้อได้เลยค่ะ นี่ค่ะมีครบทุกอย่างเลยมีปลา นี่ค่ะ นี่มีน้ำพริก หมูแดดเดียวแจ่ว มีครบเลยค่ะ นี่ถ้าเพื่อนๆคนไหนผ่านมาทางนี้นะแวะมาซื้อได้เลยนะคะ มีเยอะมากเลยค่ะเมื่อก่อนอาจจะกินร้านนี้ประจำนะคะ มีเยอะมากเลยค่ะนี่ มีเยอะมากเลยมีลาบปลาดุกมีกุ้ง มีครบค่ะหอยเชอรี่ นี่ค่ะ มีลาบปลาดุก ลาบปลาดุกเยอะซุปหน่อไม้ นี่น้ำพริกเห็ด นี่มีครบทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆมีส้มตำ นี่ถ้าเพื่อนๆคนไหนผ่านไปมานะคะตรงหน้าถนนใหญ่พอดีเลยค่ะ หน้าไปรษณีย์ทองหล่อนะคะ
แคบหมูด้วยค่ะ
ฝั่งซอย 38นะคะนี่มีแคบหมูแคบหมูนี่อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ใครผ่านไปมาแวะมาซื้อนะคะเขาจะมีขาย ตั้งแต่อังคารถึงอาทิตย์นะคะ เว้นวันจันทร์วันเดียวใช่ไหม
ใช่
วันจันทร์วันเดียวไม่ได้ขายค่ะ นี่เพื่อนๆคนไหนผ่านมาทางนี้นะคะท่านไหนผ่านมาทางนี้แวะมาซื้อได้เลย มีทุกอย่างจริงๆค่ะครบหมดเลยค่ะ นี่มีหมดเลยค่ะนี่ ดูปลาดุกก็มีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะน่ากินมากๆเลย นี่ค่ะมีเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ
ไก่ใต้น้ำลูก
มีทุกอย่างเลย
ได้
ดูนะคะเพื่อนๆนี่หน้าไปรษณีย์นะคะนี่ริมถนนใหญ่พอดีเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนคนไหนผ่านไปมานะคะ ผ่านไปมาทางนี้แวะมาซื้อได้นะคะ แวะมาซื้อได้เลยค่ะ นี่ มีครบทุกอย่างค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ